สวัสดีแฟนๆเกม State of Decay เหมือนเช่นเคยนะครับ เมื่อคืนนะครับระยะเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับก็ตัวเกมเนี่ยได้มีการอัปเดต patch เข้ามาใหม่นะครับเป็น patch ขนาดเล็กนะครับประมาณ 600 เมกกว่าๆนะครับโดยการปรับปรุงในครั้งนี้นะครับทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าจะเป็นการปรับปรุง patch 25 ให้ดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงเป็นการแก้บั๊กด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ปรับปรุงตรงไหนกันบ้างนะในส่วนที่1นะครับจะเป็นการปรับปรุงในส่วนของ mechanic เกมนะครับตั้งแต่ UI หน้าจอแล้วก็บั๊กต่างๆนะครับอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยคือจะมีตัวเลขบอกนะครับว่า Outpost นี้หมายเลขอะไรนะครับก็จะได้ง่ายต่อการแยกมากยิ่งขึ้นนะฮะอย่างที่2นะครับบั๊กที่เอาไว้ใช้สำหรับการปั๊ม mod Facility เนี่ยแบบที่เราสามารถกดเปลี่ยนหน้าจอ Base Screen แบบเร็วๆแล้วมันจะเป็นการบั๊ก mod Facility เข้าไปเพิ่มครับณปัจจุบันนะครับเขาบอกว่าถูกเอาออกไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ลองนะฮะก็ยังไงทุกคนนะครับก็สามารถไปลองกันได้นะครับว่าบั๊กนี้ยังอยู่ไหมนะครับ ส่วนอันที่3นะครับเป็นบั๊กที่ใช้ปั๊ม mod ปืนนะครับก็ทางทีม dev เนี่ยบอกว่า เราไม่สามารถทำการใส่ mod ปืนแล้วก็ มันจะบั๊กเพิ่มมาได้อีกอันหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า กูว่าไม่น่าจะใช่ ก็ คือตามนั้นนะครับ <laughs> ตามนั้นนะครับก็ยังมีอีกหลายส่วนนะครับที่ผมไม่ได้เอามาพูดนะครับแต่ว่าผมหยิบมาแค่ประเด็นหลักๆที่เรามักจะเจอกันนะครับยังไงก็ตามนะฮะสามารถไปตามอ่านได้ใน patch note นะครับว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาไหมนะฮะในส่วนต่อมานะครับจะเป็นการปรับปรุงของ Plague Heart นะครับอย่างแรกคือไอคอนของ Plague Heart นะครับจะมีการขยายและย่อส่วนนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยเอาเมาส์ไปชี้มันนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ทราบว่าจะต้องเคลียร์เจ้านี่ก่อนนะครับบริเวณรอบข้างเนี่ยถึงจะเคลียร์นั่นเองนะฮะอย่างต่อมาคือในระดับความยาก Nightmare แล้วก็ Lethal Zone นะครับเราเนี่ยจะต้องเดินทางเข้าไปหา Plague Heart เองนะครับว่ามันตั้งอยู่ในบ้านไหนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นใน patch นี้นะครับเราแค่เข้าไปใน Plague Territory ใช่ไหมมันก็จะโชว์แล้วนะครับว่ามี Plague Heart ตั้งอยู่ตรงไหนบ้างแต่ปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่แสดงแล้วนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเราเนี่ยจะต้องเดินเข้าไปในบ้านนั้นๆเพื่อดูว่ามี Plague Heart อยู่หรือเปล่านะครับก็ได้ feeling ของ patch เก่าๆกลับมานั่นเองนะครับ รวมถึงอาณาเขตของ Plague Territory เนี่ย จะยังไม่ปรากฏด้วยจนกว่าว่าเราเนี่ยจะไปเจอว่า Plague Heart นะครับตั้งอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเวลาเราเปิด map ขึ้นมานะครับเราจะเห็น map แบบโล่งๆจนกว่าจะเจอ Plague Heart นะครับแล้วหลังจากเจอเนี่ยไอหมอกสีแดงจะขึ้นมาบน map นั่นเองนะครับอีกเรื่องหนึ่งของ Nightmare Zone แล้วก็ Lethal Zone นะครับไอ้เจ้าหมอก Plague เนี่ยจะมีอาณาเขตที่เล็กลงนะครับแต่ว่า Plague Heart เนี่ยจะมีการกระจายตัวการเกิดของมันเนี่ยไกลกว่าเดิมนะครับ Plague Heart เนี่ยจะยังเกิดแบบคุมทั้ง map อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า ในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดในบ้านติดๆกันเนี่ยจะน้อยลงนั่นเองนะครับต่อมาจะเป็นเรื่องของ Safe Area ในตอนแรกที่เราเข้ามาใน map นะครับก็ปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้าหมอก Plague นะครับมันจะกินพื้นที่ตอนช่วงในบ้านแรกๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยได้ปรับให้ Safe Area ในช่วงบ้านแรกๆนะครับเพิ่มขึ้นมา 20% นะฮะเพราะงั้นแล้วเราจะเล่นได้ง่ายขึ้นในบริเวณรอบข้างตั้งแต่บ้านแรกนะครับเพิ่มขึ้น 20% นั่นเองนะครับต่อมาเป็นเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับ Plague Heart นะครับทางทีม dev นะครับก็บอกว่าจะมีการเพิ่มอัตราการ drop ของ Plague Sample นะครับจาก Plague Heart เนี่ยบวก 25% นะครับเพราะงั้นแล้วถ้าเราเนี่ยไปตี Plague Heart นะครับเราจะ drop Plague Sample จากมันเนี่ยเพิ่มมากขึ้น 25% นั่นเองนะครับโอเคมากันที่ส่วนสุดท้ายของการปรับปรุงนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ผมหยิบมานะมันจะมีอีกเยอะนะครับแต่ว่าหยิบมาแค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าค่อนข้างสำคัญนะครับอย่างแรกคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับซอมบี้นะครับ Blood Plague Screamer นะครับจะ spawn พวก Freak เนี่ยใกล้ๆตัวมันเองแล้วนะครับดังนั้นปัญหาที่จะโดน Bloater เกิดอัดหน้าตอนที่เจ้า Screamer เนี่ยร้องนะครับมันจะไม่เกิดอีกแล้วนะฮะ แต่ก็เชื่อไม่ได้วะ <laughs> เชื่อไม่ได้จังเลยกลัวจังเลยว่ายังเจอแบบเกิดอัดหน้าอยู่นะครับยังไงก็ตามนะฮะรอแล้วกันนะครับรอไปลองว่าจะโดนแบบนั้นไหมนะครับก็ตามนั้นนะครับ Blood Plague Screamer นะครับจะ spawn พวก Freak ใกล้ๆตัวมันเองนะครับตอนที่มันร้องนะฮะจะไม่มีการเกิดอัดหน้าแล้วนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับจะเป็นในเรื่องของจำนวนซอมบี้ในช่วงที่เราตี Plague Heart นะครับเขาบอกว่าจะถูกปรับให้มันมีการ spawn แบบสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะครับมันอาจจะดูไม่เวอร์เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามันได้รับการปรับปรุงแล้วนะครับโอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดของประเด็นหลักๆที่ผมได้หยิบมาจาก patch note 25.2 นะครับยังไงก็ตามนะฮะทุกคนสามารถไปตามอ่านได้นะครับในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์อีกทีแล้วก็จะวางลิงก์ต้นทางไว้ด้วยกันนะครับสำหรับใครที่อยากไปอ่านแบบ full text นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับยังมีหลายคนนะฮะยังบั๊กอยู่นะครับแบบเข้าเล่นเกมแล้วก็เด้งออกเลยหรือไม่ก็ไปกด Supply Locker ในบ้านตัวเองนะครับแล้วก็เด้งหลุดก็มีนะครับหรือแม้กระทั่งโดนซอมบี้บุกเนี่ยก็เด้งหลุดเลยนะครับยังไงก็ตามนะครับเราคงต้องรอให้เขาแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ยในชุมชนของ Steam นะครับของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างเดือดพอสมควรนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ